แยกเสียงในแอป Capcut แล้วติดโหมดโปรต้องแก้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอปัญหาคือการแยกเสียงในแอป Capcut แล้วมันติดโหมดโปรแบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งวิธีการแก้ก็มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นครับหนึ่งก็คือการเสียเงินรายเดือนครับ ซึ่งบอกเลยว่าการใช้เงินเนี่ยจบได้ทุกอย่างจริงครับ 2 คือการเปลี่ยนจากการแยกเสียงในไทม์ไลน์เป็นการแยกเสียงในเครื่องมือเสียงครับ อย่างสมมติลองฟังเสียงคลิปนี้นะครับ ทีนี้วิธีการแยกเสียงเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่ใช้วิธีการแยกเสียงแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะขึ้นคำว่าใช้ได้อีก 3 ครั้งแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับ ก็คือเข้าไปที่เครื่องมือเสียงแบบนี้ครับ จากนั้นกดตรงโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่เราต้องการแยกเสียงออกนะครับ ก็คือคลิปนี้นี่เองครับ ทีนี้มันก็จะเกิดแถบเสียงด้านล่างแบบนี้ขึ้นครับ เพื่อนๆก็กดบวกเพิ่มเข้าไปในไทม์ไลน์แบบนี้เลยครับ ทีนี้ลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้เราสามารถแยกเสียงออกมาได้โดยที่ไม่ติดโหมดโปรนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่ามันคือเสียงจากคลิปเดียวกันเลยครับ เพียงแต่ใช้วิธีการในการแยกเสียงเนี่ยแตกต่างกันครับ แค่นี้ก็จะได้คลิปสวยๆไปใช้งานกันแล้ว ส่วนการตัดต่อคลิปไม่มีคุณภาพ พี่เล้งก็ทำคอร์สสอนตัดต่อด้วยแอป Capcut ในมือถือสำหรับมือใหม่ออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจะไปลงทะเบียนเรียนได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพราะฉะนั้น